3 สาเหตุหลักที่ทำให้ราคาของ Bitcoin ร่วงลงอย่างรุนแรงในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา จนทำให้ตลาดคริปโตเคอเรนซีแดงทั้งกระดาน เกิดอะไรขึ้นวันนี้ผม Hyena จะมา spoil ให้เพื่อนๆได้ฟัง กราบสวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนและวัยรุ่นคริปโตทุกท่านนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยในช่อง Hyena วันนี้ผมมีข่าวสารเรื่องของการเงินการลงทุนในโลกของคริปโตเคอเรนซี ในช่วงตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาบิตคอยน์ได้เผชิญกับข่าวเชิงลบอยู่เป็นระยะระยะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความกังวลจากการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดธนาคารกลางแห่งประเทศสหรัฐ การประท้วงต่อต้านในคาซัคสถานหรือแม้แต่แนวโน้มของกราฟราคาที่กำลังเข้าสู่ในช่วงของขาลง สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นชนวนที่ก่อให้เกิดแรงเทขายอย่างมหาศาล เฟดสร้างความกังวลให้กับนักลงทุนในตลาดหุ้น ความผันผวนของตลาดหุ้นทั่วโลก เกิดขึ้นไม่นานหลังจากการประชุมธนาคารกลางของประเทศสหรัฐ และแสดงให้เห็นว่าธนาคารกลางของสหรัฐสามารถขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้ทันทีภายหลังเดือนมีนาคม ข่าวดังกล่าวส่งผลให้หุ้นสหรัฐร่วงลงอย่างรวดเร็ว ดัชนี NASDAQ ที่มุ่งเน้นด้านการลงทุนในเทคโนโลยีซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีสำหรับความสัมพันธ์ที่สอดคล้องกับราคาของบิตคอยน์ได้ร่วงกลับลงมา 3.34% มาปิดที่ 15,100 จุด ปัจจัยที่ 2 เกิดขึ้นจากเหตุการณ์ประท้วงที่คาซัคสถาน นอกจากเรื่องความกังวลของการขึ้นดอกเบี้ยแล้ว บิตคอยน์ยังเผชิญกับปัญหาอื่นๆ ในภาคการขุดคริปโตอันเป็นผลจากการประท้วงที่เริ่มปะทุอีกครั้งในคาซัคสถาน หนึ่งในประเทศที่มีกิจกรรมการขุดบิตคอยน์มากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก โดยรายงานระบุว่ารัฐบาลของประเทศสั่งให้ปิดกั้นการเข้าถึงสัญญาณอินเทอร์เน็ตทั่วประเทศเพื่อยุติความไม่สงบ และบังคับให้นักขุดคริปโตถอดปลั๊กอุปกรณ์เครื่องขุดของพวกเขา บิตคอยน์ร่วงทะลุแนวรับสำคัญ มาร์ค นิวทอน กรรมการผู้จัดการของฟันสตาร์กล่าวว่า 45,655 เป็นระดับแนวรับที่สำคัญสำหรับบิตคอยน์แต่ตอนนี้มันได้พังทลายลงแล้ว และเหรียญคริปโตเบอร์หนึ่งของโลกดูเหมือนว่าจะอยู่ในระดับต่ำกว่า 40,000 เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนกันยายนปี 2021 และในปัจจุบันราคาของเหรียญบิตคอยน์มีราคาอยู่ที่ 1,244 บาท มีสัญญาณการซื้อในระยะสั้นของ RSI ปรากฏขึ้นมาเมื่ออยู่ต่ำกว่าเส้น 30 และเส้นของ MACD ยังคงเป็นเทรนของขาลงมีวอลลุ่มที่กลับหัว และในส่วนของกราฟเส้นราคา MA 50 ยังคงอยู่เหนือราคาของ Bitcoin ยังไม่เกิดจุดสัญญาณการซื้อ ถ้าหากเพื่อนๆเป็นนักลงทุนสายเทคนิคเพื่อนๆก็จะเห็นจุดกลับตัวที่เห็นได้ชัด ในฟังก์ชันที่ผมเซตขึ้นมาให้เพื่อนๆได้ดู และสำหรับคลิปนี้ถ้าหากมีเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดมีความคิดเห็นอย่างอื่นที่ต้องการเสนอแนะก็ช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปสำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ